เอา สบายดีท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ต้นกระถินเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนี่ย หมากกันเนาะ อันนี้จะมาให้พี่น้องนำพี่น้องเฮาชมเนาะ สองคูนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮาจะปลูกสองข้างนี้จะเป็นมะพร้าวเนาะ มะพร้าวของข้าพเจ้านี้ได้ลงไปนี่ประมาณ 400-500 ต้นนี่แหละ ปีหนึ่งเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง อันมะพร้าวนี่ได้ปีหนึ่งแล้วเด้เนี่ย ปีที่สองก็สิเริ่มหมากละ อันนี้คือบ่อนเฮาสิลงไอ้ผักสะอมพ่อแม่พี่น้อง ผสมผสานเข้าไปเนาะ เห็นบ่ หุตะไคร้เฮานี่นะพ่อแม่พี่น้อง ตะไคร้เฮานี่หลายเนี่ย ตะไคร้เฮานี่ โอ้ย มาแฮงแล้วเนี่ย เบิ่งดูนี่พี่น้อง ตะไคร้นะ คิดอย่างนี้ให้เบิดนี่นะ ตะไคร้หลายเนาะ สองปากข้างจะเป็นตะไคร้ทั้งเบิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้างนั้นกับข้างนี้ตะไคร้ ฮ่องน้ำอยู่ว่างกลางเนาะพ่อแม่พี่น้อง มะพร้าวอยู่สองฟากข้างเนาะ เฮาจะปลูกผสมผสานเข้าไปนี่คือหมากไอ้เนาะ ผักสะอมพ่อแม่พี่น้อง เฮาจะลงผักสะอมลงไปสองแถวนี้เนาะ ประมาณแถวละ 500-600 ฟุตนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะลงผสมผสานให้เศรษฐกิจเฮาพอได้อยู่รอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนมะพร้าวเฮาขึ้นแล้ว วื้อแล้วตอนนี้นะ เอาหอมน้องนุมา ซอยได้เดี๋ยวนี้ อันเนี้ยน้องนุเนี่ยมา ส่วนมาซอย ส่วนหมากถั่วพูนี่เก็บบ่ไหวพ่อแม่พี่น้อง มาแฮง บ่ไหวแล้ว อันหัวหน้าเพิ่นก็เฮ็ดงานเด้ หัวหน้าบรรทาเนาะ บ่มีเวลาสิมาเก็บ แล้วมีแต่ข้อยกับน้องบีนี่สองคนนี่เนาะ อยากได้พ่อแม่พี่น้องเฮา อันผู้บ่มีเวียกมีงานมาซอยเด้เนาะ โอ้ ผู้สาวยังดีบ่น้องบี เออ เฮาบ่มีลูกมีเมียก็อยากได้แด่แหล้ว ผู้สาวก็ได้เนาะ อยากได้ เจ้าเพิ่นสิบ่ยุ่นมาเฮาดอก เฮามีอายุแล้วเนาะ อันนี้เฮาจะกล้าเป็นจังซี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผักคะเฮาเนี่ย ผักคะคือผักสะอมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักสะอมเฮานี่ เฮาจะกล้าเป็นใส่กระถางกระถางแบบนี้ เฮาจะแล่นน้ำลงมาตามร่องนี้ ร่องสองร่องนี้เนาะ ข้างกลางนี้สองผักข้าง ลงผักคะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักสะอม เอา ตามพื้นฐานมันก็ผิดกันนะเนาะ บางครั้งบางบ่อนก็ฮ้องผักคะ บางบ่อนก็ฮ้องผักสะอมเนาะ โอ้ โอ้ มีน้ำฮ้อนมาให้อีกคุณนะ
อุดมสมบูรณ์
โอ้ อุดมสมบูรณ์ดีเนาะ เอาๆ
มีแต่แนวเขียว
เออ มีแต่แนวเขียวๆ เออ ส่วนด้านทางพุ้นเป็นหมากม่วงเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นเป็นหมากม่วง น้ำดอกไม้สีทองพ่อแม่พี่น้อง ข้าพเจ้ามีน้ำดอกไม้สีทอง มีเขียวเสวย แล้วก็มีมหาชนกเนาะ ขุนศรีพ่อแม่พี่น้อง น้ำดอกไม้เบอร์ 4 ก็มีเนาะ มีทุกสายพันธุ์เนาะ กำลังติดทาบกิ่งตอนนี้ กำลังทาบเข้าไปแล้ว ประมาณจัก ได้ประมาณ 2,000 ต้นละเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องผู้สนใจอยากจะเฮ็ดสวน ข้าพเจ้ามีให้แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ เออ เอา คลิปตัวนี้ก็สิให้ขอจบแต่เท่านี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง นำพี่น้องเฮานำชมเนาะ การปลูกหมากผักสะอมผักคะพ่อแม่พี่น้องสองข้าง คือมะพร้าว แล้วก็มีตะไคร้พ่อแม่พี่น้องเป็นแถวปลูกไปนี่ ตะไคร้เฮานี่เหลือหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบเป็นแนวเป็นหยังก็มาเด้อ มาเอาเด้อ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง เอา หมากกระถินมากแล้วบี้เอ้ย ถึกเก็บแล้วหมากกระถินเนี่ย ผสมผสานทั้งเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอา โชคดีกันทั้งเบิดทุกคน บ่ให้ไผมีความทุกข์ ให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทั้งเบิดทุกคน บ๊ายบาย